ผมเห็นทุกอย่างในกล้องวงจรปิดหมดแล้วอะ ทำไมคนถึงเลือกปฏิบัติ เพราะเหตุผลโง่ๆแค่นี้อะนะ
คุณโปเต้คะ ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ
ผมไล่คุณออก นอกจากคุณจะโดนไล่ออกแล้วเนี่ย คุณต้องรับผิดชอบค่าเสียหายที่ลูกค้าจ่ายเงินปลอมนี้ด้วย
ฮะ แต่ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะคะ
ก็ไม่รู้นะสิ เพราะคุณมัวแต่จะจับผิด จนมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดียังไงล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณโปเต้ ให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ คุณผู้หญิงคะ ฉันขอโทษนะคะ ให้อภัยฉันนะคะ
อืม ฉันว่าคุณให้อภัยตัวคุณเองเถอะนะคะ ฉันน่ะไม่ได้ขี้เรื้อนหรอกนะ แต่เป็นทัศนคติของคุณเองต่างหากที่ขี้เรื้อน
ส่วนคุณยิลลี่ ผมชื่นชมคุณมากนะครับที่คุณไม่ได้ปฏิบัติกับลูกค้า คุณทำได้ดีมากครับ
ขอบคุณนะคะ
งั้นผมให้คุณเป็นผู้จัดการสาขา แทนเขาแล้วกัน
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับตำแหน่งใหม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
มันแย่มากเลยนะครับ ที่มีเรื่องแบบนี้อยู่ในชีวิตจริง อย่าตัดสินใครแค่ภายนอก หรือข้อบกพร่องอะไรก็ตาม ที่เขามีตามร่างกาย ถ้าคุณทำงานบริการ อย่าลืมยิ้ม และต้อนรับอย่างจริงใจ กับลูกค้าทุกคนด้วยนะครับ